ที่บอกว่ามีความคิดใหม่ๆเนี่ย
ไม่ท่านมีเป้าหมาย
ผมต้องการแลกเปลี่ยน
ใน ที่แผนของท่านที่ท่านบอกว่ามีไว้ตั้งหลายแผนเพื่อพัฒนาท่านไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ใช่ว่าซีเกมเราต้องเข้าถึงรอบรอง
คือ ผมตั้งไว้อะแต่ว่ามันไปไม่ได้แล้วจะทำไงอะ
ตั้ง แล้วท่านมีวิธีการ ที่จะปรับเปลี่ยนอะไรมากขึ้นไหม
ปรับเปลี่ยนหมายถึงปรับเปลี่ยนยังไงปรับเปลี่ยนไง
วิธีการบริหารจัดการนะครับอย่างเช่นการเก็บตัวหรืออะไรที่มันมีเงื่อนเวลาเยอะขึ้น ไม่ใช่ว่าเหมือนกับเก็บตัววันเดียวอย่างเงี้ย
ผมถามหน่อยนะผมถามหน่อยว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเก็บตัวก็เป็นหลายๆเดือน
ครับ ครับ
เราก็ยังไม่ไปถึงไหนสักที
แต่ตอนนี้เราก็ได้แชมป์ซีเกมแล้วนะฮะ เก็บตัวหลายๆเดือนเราก็แชมป์ซีเกม8สมัยนะครับ
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ประเด็นคือ
ทำไม ผมก็อยู่
ได้แล้วได้หญิงเพิ่มมาอีกด้วยได้
แล้วมีไป
เออ
ตอนได้แชมป์ทำไมไม่มาบอกผมว่าให้ผมทำ
เอาตอนนั้นท่านคือประสบความสำเร็จโอ้ผมก็ต้องยกย่องท่านสิครับถูกต้องไหมครับ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้คือมันมีปัญหาไง
คือจริงๆท่านผมสรุปอย่างนี้น้องเนี่ยเขาอยากเห็นความเจริญก้าวหน้า
อ่า
ก็บอกมาดิฮะจะให้ทำยังไงผมจะได้ทำไง
ทีนี้ ครับ ครับ
อย่างนี้
ใช่ป่ะ
ต่ออ่า
ประเด็นคืออย่างนี้โทษนะกลิน
ผมจะให้ผม
อ่าครับ
จะได้ทำไงก็เสนอมาใช่ไหม
คือ ประเด็นคือเรื่องของการวัดผล
ครับ
คือแน่นอนมีเป้าหมาย
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเป้าหมายเสร็จแล้วพอมันไม่ได้เป้าหมายเนี่ย มันก็
มันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีการไม่มีอะไร
อ่า
คือมันก็เหมือนเดิมก็คือว่าโอเคก็ไม่มีใครผิด
คือ
ซึ่งผมก็เข้าใจนะแต่ว่า บางทีมันอาจจะต้องมีไหมคือการรับผิดชอบไม่จำเป็นต้องลาออกนะครับ
improvement plan นะฮะ
สมมติว่ารับผิดชอบคือวัดผลแล้วเนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนใครต้อง
คุณให้เวลาเขาขนาดไหนอ่ะเวลา
แก้ไข ก็ต้องแล้วแต่ท่าน
คือ
นี่ไงเราต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยเราจ้างคนมาคนหนึ่งเนี่ยเราให้เวลาเขาขนาดไหน
คือ
คือผมคิด
ผมก็บอกว่าผมก็ให้เวลาเขาประมาณ ปีครึ่งถึง2 ปีแล้วเราก็มาวัดผลใช่ไหมโดยเฉพาะเอาพูดโดยเรื่องของ หัวหน้าสตาฟโค้ชไบรอัน ร็อบสันเนี่ยนะ เราจ้างเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องให้เวลาเขา
ครับ
ใช่ไหมสมมุติว่าเราให้เวลาเขาเนี่ยผมบอกให้เขาเป้าเขาที่ฟุตบอลโลกเนี่ยฟุตบอลโลกเนี่ยตั้งแต่เขามาเนี่ยก็ประมาณปี6 เดือนใช่ไหมถ้าปี6 เดือน เป้านี้ ไม่ได้
เราโทษนะไม่ได้หมายความว่าไบรอัน
ถ้า ไม่
ต้องถูกพิจารณานะ
อย่างนี้ไง ไม่ผมก็คิดว่าถ้าถามว่าเรามีเป้าไหมเราก็มีเป้าแต่ว่าเป้าเนี่ยไม่ใช่ว่า
ครับ
มาแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงเราก็ต้องให
อันนี้เข้าใจ เข้าใจ คืออย่างนี้ครับท่าน้เอางี้กันนะครับผมเข้าใจว่าท่านมีระยะเวลานะครับตอนนี้ดังนั้นคือหลังจากนี้เราจะดูในแผนงานที่ท่านบอกในแต่ละแผนที่ท่านบอกจะมีแล้วสื่อสารผู้รับทราบเนี่ย
เวลาเขา
ต่อไปนี้นะเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็คอยทวงถามท่านว่า เมื่อแผนนี้ถ้าท่านบอก3 ปี 5 ปีมันไม่เดินตามแผนเนี่ยเราก็จะดูว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงหรือท่านอยู่ในวิธีการยังไงในอนาคตต่อไปซึ่งก็คิดว่าตอนนี้เราอยากรู้ข้อที่หนึ่งอยากรู้ละถ้าเรารู้เราก็จะเฝ้าดูการพัฒนาการ
คือถ้าบุคลากรที่เราเอาเข้าไปทำงาน แล้วไม่มีความสามารถเราก็ต้องเปลี่ยน มันก็เป็นสากลที่จะต้องปฏิบัติแต่ว่าเราก็ต้องให้เวลาเขาพอสมควรที่จะดำเนินการได้
ครับ คือว่าตามแผนที่ท่านบอกไว้ครับว่าอย่างทีมชาติไทย3
ครับ
ปีผมไม่แน่ใจผมไม่เคยเห็นจริงเราเลยไม่สามารถจะ ประเมินผลงานท่านได้ในแต่ละแผน ผมไม่รู้แต่ละแผนท่านบอกว่า3 ปีนี้ไฟฟ้าทุกสนามในลีกภูมิภาคจะต้องมีถ้ามีแผนอย่างนี้เปล่าครับ
โอ้อันนี้ ท่านประธานภูมิภาคบอก
อันนี้ผมเรียน
เรามีทั้งแนวเส้นทางมีทั้งระเบียบการปฏิบัติแรงแต่ท่านนิมนต์ได้
ก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย คนในภูมิภาคเนี่ยมีความสุขเราต้องยอมรับกันนะเพราะฟุตบอลลีกการที่นายกนโยบายนี้เราไปสู่ความสุขทีนี้พอในเรื่องของมาตรฐานเนี่ยวันนี้ผมได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสองชุดซึ่งท่านนโยบายท่านนายกเนี่ยตั้งกรรมการคุณประสิทธิ์เนี่ยเป็นประธานตรวจเรื่องคุณภาพของทีม แล้วก็คุณโสภิต พันธ์ใหม่เป็นประธานตรวจคุณภาพของสนามก็ว่าจะเป็นไฟสองสนามเป็นสนามให้เป็นมาตรฐานเรามีมาตรฐานที่เรากำหนดอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่ผมหมายความว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตรวจนะครับท่านเพราะการพัฒนามันไม่ใช่การตรวจแต่ถ้าท่านเป็นสมาคมเองเนี่ย ผมหมายความว่าถ้ามีแผนผลักดันเนี่ยสมมติบางสนามที่ท่านบอกไม่ผ่านเนี่ย ในด้านสมาคมมันต้องสนับสนุนเขาหรือหาทางช่วยเหลือเขาเนี่ย
คือเราต้องพูดอย่างนี้ลีกภูมิภาคมันเป็นเรื่องใหม่
ถ้ามีเป้าในใจว่าอีก
ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สอง
อันนี้เข้าใจครับท่านผมก็ถามผมไม่ได้ถามว่าท่านว่ามันหลายใหม่แล้วครับผมถามว่าถ้ามีแผนนี้ไหม
การแข่งขัน
ผมตอบคำถามตรงนี้เลยว่าเรามีแผนในการที่จะแจ้งให้สนามเขาทราบว่าแจ้งให้ทางจังหวัด
ครับ
หรือทางทีมของจังหวัดนั้นได้ทราบว่าทางทีมนั้นมีผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารในจังหวัดนะว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเขามีข้อบกพร่องอะไรต่างๆเพื่อให้ทางทีมเขาไปพิจารณาทำงบประมาณนะจัด ซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆก็มาทำ คือสมาคมเนี่ยเราไปทำในเรื่องงบประมาณตรงนี้ไม่ได้เพราะมันเยอะแยะแล้วเรา
เข้าใจท่านผมหมายความว่า
ก็อัน
คือเข้าใจครับท่านพี่ผมหมายถึงว่า
นี้ก็คือแผนว่าเราก็มีกรอบรูปแบบ นะแนวทางที่เรากำหนดไว้ว่าสนามต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ตามมาตรฐาน
ไม่เข้าใจท่านผมเราบอกว่า ในกรอบที่ท่านหมายถึงเนี่ย ปีละกี่สนาม แล้วมันได้ตามนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยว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 ผมยกขอหน่อยท่าน
ครับ
คือมันก็มีแต่ละดิวิชั่นไปตอนนี้นะแผนปีที่แล้วเนี่ยของไทยพรีเมียร์ลีก16 ทีมเนี่ย
ครับ
บางสนามเนี่ยไม่ได้เล่นไฟคิกออฟ 4 โมงนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ปีหน้าต่อไปทุกทีมใน 18 ทีมต้องเล่น
พี่หมายผมเข้าใจครับผมกำลัง
ครบแล้วครบแล้วไงถูกไหมถูกไหมแล้วนี่บอกครบแล้วแล้วต่อไปไม่ฮะแล้วต่อไปก็จะต้องเลื่อนเป็นดิวิชั่น
พูด ภูมิภาค ครับ
2มันต้องใช้ระยะเวลา
ทราบว่าระยะเวลาแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันชัดเจนไหมว่าอย่างเช่น ดิวิชั่น 1หรือว่าภูมิภาคก็ตามเนี่ย ปีนี้กี่ทีมที่จะต้องปรับเป็นเป้าอ่ะเป็นตัวที่สกอร์ที่มันสามารถอย่างผมมาเจอท่านคณะโอเคท่านบอก8ที่ผมเห็นแค่3นะท่านนะผมจะมากระซิบท่านว่ายังขาดอีก5ที่ไม่ได้ เราอยากได้เป็น KPI ที่เป็นรูปธรรมแบบนั้น
ยังไม่ได้นะ
ครับ
ยังไม่ได้เลย
ไม่ถึงสมมติท่านทราบว่าใน
ตัวอย่าง
ตัวอย่างให้ฟังนะว่าลีกภูมิภาคเนี่ยมีอยู่13สมมติ13ทีม
13ก็พอทำได้มันปรับ
สมมตินะฮะว่า
80 นาที
ไม่ใช่หมายความว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องเป้าของท่านแต่ว่าท่านมีเป้างี้ไหมถือว่ามี13ทีมปีหน้า8ทีมก่อนต้องเสร็จ แล้วเวลาผมมาเจอท่านผมจะช่วยตรวจสอบให้ท่านเนี่ยฮะ
คืออย่างนี้คือของพัดคืออย่างนี้เราเนี่ย
เอาไว้ อันนี้ โอเคเข้าใจนะเข้าใจ
มีเกณฑ์
ครับ
ครับ
ที่กำหนดให้เขาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ่า
เขาต้องทำให้เสร็จ
อ่า
แต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจในเรื่องปัญหาอุปสรรคของเขานะฮะเราก็บอกว่าโอเคถ้าคุณไม่เสร็จคุณก็ต้องแจ้งมาว่าเมื่อไหร่
นะ
นะฮะแต่เมื่อให้เวลาอีก3 เดือน6เดือน
คือ อันนั้นคือสิ่งที่ผมฝากท่านว่าถ้าท่านมีก็ชี้แจงให้เราฟัง
เอาเป็น
ครับ
แล้วเราเองจะรู้ว่าไอ้สโมสรบ้านเราที่เราไปเชียร์ที่บ้านเนี่ยอย่างสมุทรปราการเนี่ย มันจะต้องเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะตรวจสอบสโมสรด้วยตรวจสอบท่านด้วยช่วยกันดูแลอย่างเงี้ยมันก็เป็นหูเป็นตาดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ผมเชื่อว่าเกิดว่าท่านนี่มีแผนงานเนี่ยยอมรับว่ามี
อืม ครับ
แต่เป้าหมายของท่านเนี่ยไม่ชัดเจน
ครับ
ไม่เป็นรูปธรรมที่สามารถจะตรวจสอบได้
ให้ประชาสัมพันธ์เขา
เดี๋ยวนี้ไม่ตรวจสอบผมไม่ได้หรอกเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือผมถ้าสมมติว่าทุกอย่างงบประมาณอยู่ในมือผมเนี่ยนะแล้วผมไม่ทำตามที่เป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างนี้ตรวจสอบผมได้แต่อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของระหว่างจังหวัดผมไม่รู้ว่าใครอยู่จังหวัดอะไรบ้างนะเขาก็ต้องไปพยายามที่จะไปหางบประมาณในจังหวัดเขา
ครับ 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 แต่ว่าท่านสามารถกดดันสโมสรได้ครับท่าน
อุ้ย ผมก็กดดันทุกอย่างแต่ว่าเราไปโอ้เราไปทำอย่างนั้นเนี่ยเราไปเป็นใครฮะเราแบบ
โอ้โห แปดตอนนี้เกือบ 90นะ
ครับ
แล้วเราต้องคิดดึงว่าสนามแต่ละสนามเนี่ยรัฐบาลสร้างมาเนี่ยเพื่อนันทนาการกับประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เป็นกีฬาอาชีพนะครับเราต้องตระหนักเลย
ครับ
นะซึ่งไทยลีกก็ยังไม่ได้ ไทยลีกเนี่ยเพิ่งมาสร้างสนามเป็นอาชีพ
คือผมเรียนอย่างนี้
ไม่กี่สนาม
ในภูมิภาคเนี่ยผมบอกให้เลยครับ 90% ที่มาตรฐาน นะครับ มีประมาณสัก 10% ภาคหนึ่งก็จะมีจังหวัด2จังหวัดซึ่งตอนนี้ผมก็สั่งประธานคณะทำงานลงไปในพื้นที่ไปตรวจให้คำแนะนำแล้วก็
ต้องใช้เวลาฮะ
แจ้งจังหวัดแล้วก็การขบวนการตั้งงบประมาณเนี่ยทางจังหวัดก็เป็นผู้ตั้งแต่ว่าเกณฑ์ที่เรากำหนดเนี่ยเรามี
ครับ ครับ ครับคืออย่างนี้อันนี้เข้าใจนะเป็นรายละเอียดนะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องของจังหวัดแต่ว่า
ผมที่ผมถาม
ทีมที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยอีกหลายทีมเราก็บอกว่า
ครับ
อัศจรรย์ไม่มีอ่ะ ไม่ได้มีอยู่ทีม2ทีม
ครับ
นะครับคุณต้องไปแจ้งสนามมาว่าคุณจะใช้สนามตรงนั้นสนามตรงนี้ไงเราต้องมีคณะกรรมการไปตรวจ
ครับ
นะครับผ่านเกณฑ์ซึ่งวันที่6นี้ผมก็จะประชุม
ครับ
นะฮะประชุมแล้วก็จะแถลงว่าทีมใดที่ ผ่านเกณฑ์ นะฮะเรามีระบบมีขั้นตอน
ครับ
ส่วนอย่างที่ท่านนายกบอกว่างบประมาณเนี่ย ไม่ใช่เราเป็นคนตั้ง
ครับ
ใช่ไหมครับจังหวัดก็เป็นคนตั้งแต่ว่าเรียนได้เลยว่า 90% ในภูมิภาค มาตรฐาน
ครับ
ที่นั่งว่ากัน
ผมกลับมาที่ข้อที่เราพูดถึงจริงๆคือข้อที่3ของข้อที่รองของเรา
ครับ
นั่นหมายความว่าท่านต่อไปนี้ในแผนงานของท่านเนี่ยที่มีอยู่ตรงนี้จะชี้แจงกับพวกเราจะมีกรรมการที่จะมา ทำหน้าที่ของ PR นะครับให้กับแฟนบอล
ผมต้องพูดตรงนี้ก่อนนะชี้แจงพวกเราเนี่ยผมถือว่าพวกเราเป็นเพื่อนนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นผู้ตรวจสอบอะไรผมนะ
ครับ
อันนี้พูดกันชัดๆนะ พูดกันชัดๆเลย
ไม่พวกเรานี่มันหมายถึงสาธารณะหรือเปล่าหมายถึงว่าแฟนบอล
ไม่ใช่ถ้าแฟนบอลก็ต้องเป็นแฟนบอลไอ้
ไม่ที่
ท่านครับ
ที่เขาทั้งหมด
ต่อไปเราจะมี
ใช่ไหม
จริงๆครับท่านครับจริงๆอ่ะเราเองอ่ะผมคิดว่า
ไม่เป็นไรคือผมถือว่าเป็นเพื่อนไง่
เนื องจากสมาคมเนี่ย
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นแฟนบอลทั้งประเทศเนี่ยผมก็มันก็มีความหลากหลายท่านต้องไปรวบรวมมาให้ได้อย่างนั้นก่อนถึงมาบอกผมได้ใช่ไหม
ครับ อันนี้เข้าใจครับเข้าใจครับ แต่ว่า ในโหวต 90% เห็นชอบสิ่งเราทำตอนนั้นเราจะบอกท่านนะครับที่ในช่อง
สาม
3ที่เขาโหวตขึ้นมาเนี่ย 90% เขาด้วยกับเรานะครับอันนั้นผมไม่พูดไม่ลึกแล้วแต่ท่านบอกเข้าใจว่า
เอาว่า รับได้
เราบอกว่า 90% ของโหวตทั้งคนดูโทรทัศน์ทั่วประเทศนะครับ
ผมเห็นที่
เออ
สวนสุนันทาก็บอกมา
ก็โหวตว่าเอา
ว่า
ครับ
ว่า
ให้ผม
เป็นนายกต่อ
ได้ นายกต่อ
ครับ
ตอนนี้ผมก็ ตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนท่านประมาณ 1,000 คนก็แล้วกันเพราะในเนี้ยมีรายชื่ออยู่ประมาณ 1,000 คน
ครับ
ที่เหมือนที่เนี่ยคุยเป็นเพื่อนกับท่าน
โอเค จะบอกทั้งหมด
1,000 คนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง
นี่ไงผมก็บอกว่า
ก็ได้
ก็ได้เลย
เรา บอกว่าเฮ้ยเรา
พอดี ผมจะข้อ4ที่ครับท่านพูดเรื่องการตรวจสอบไปก่อนข้อ4ข้อเรื่องการตรวจสอบนะท่าน สรุปข้อที่2กับข้อที่3จะพูดกันก่อนนะฮะว่าเรื่องตกลงเนี่ยเรื่องแผนงานถ้าบอกท่านมีนะครับท่านจะชี้แจงท่านมีทุกอย่างนะครับชี้แจงนะครับดังนั้นเองเดี๋ยวก็ขอทีมงานของท่านซึ่งถ้าบอกท่านจะตั้งถูกไหมฮะ ยังไม่ผมยังไม่ได้ระยะเวลาที่ท่านบอกท่านจะตั้งและจะชี้แจงกับพวกเรายังไงฮะยังไม่เป็นรูปธรรม
ถึงเรื่องอะไร
ทีมที่ท่านบอกก็จะ
ประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมฟอร์มกันเรียบร้อยแล้วผมแจ้งให้คุณ
ภายใน
ผมว่าก็ต้นปีใหม่ก็คงจะเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตคำถามนะครับก็คือผม อยากเรียนถามเรื่องของแผนงานทีมชาตินะครับ ซึ่งชุดเอเชียนเกมนะครับผมอยากทราบว่าเกณฑ์การคัดเลือกนักฟุตบอลทีมชาติชุดนี้มีเกณฑ์อะไรคัดเลือกเพราะนักเตะบางคนนักฟุตบอลบางคนลงให้กับทีมเนี่ย กับจำนวนนัดในแข่งในลีกแล้วก็ในฟุตบอลถ้วยเนี่ย ไม่ถึง 15% หรือ 20% ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ติดทีมชาติไป
ทีมชาติเอเชียนเกมเนี่ยทีมชาติที่ไม่อายุไม่เกิน 23 ปี
ครับครับ แต่มันน่าจะมีตัวเลือกอื่นๆอีกหรือเปล่าครับแต่ก็คือนักเตะคนนี้
ถ้าพูดอย่างนี้ผมว่ามันกว้างไป
ไม่ถึงว่าเกณฑ์การคัดเลือกครับผมถาม
คือผม เคารพน้องที่พูดอย่างนี้ผมชอบใจ แต่ว่า อย่าพูดตอนที่ผลมันออกมาแล้ว
คืออันนี้ผมไม่ได้
ต้องพูดก่อนว่าเมื่อเขาประกาศตัวมาอย่างนี้ปั๊บต้องประกาศตัวว่าเอ้ยอันนี้ เลือกอย่างนี้
ไม่ถ้าต้องมองแบบนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะผมคิดพวกเรารับทราบมานะฮะว่า ต่อไปนี้ประกาศนะ
อย่างนี้ ท้วงติงมา
โอเคไม่เป็นไร
ผม